เป็นสีแบบออกม่วงๆโทนแบบอัญชันอัญชัน แล้วก็มีแบบสีแบบเหลืองๆนะฮะในการแซมหน่อย อันนี้เรียกว่าอะไรนะฮะอาจารย์ครับ
ไก่ฟ้าพญาลอ
ไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้เก็บมานานแค่ไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
โห10กว่าปี เท่ากับเด็ก10ขวบนี่คือวิ่งเล่นสนุกสนาน
จริงๆเนี่ยมันอยู่ในกล่องนั้นน่ะประมาณ4 ปี
4 ปี
4 ปีเราไม่อยากมาเก็บอยู่ในแก้วเพราะว่าเนี่ยพอคนเห็นก็อยากได้อยากได้
ครับ
นะคะพอเอ๊ะเราเก็บไปเก็บมาเดี๋ยว คนอยากเห็นน่ะใช่ไหมเราก็มาอยู่ในแก้วแล้วกันมีคนขอซื้อบอกอ๋อไม่ขายค่ะเราไว้โชว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
<laughs>
ไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยมันมีตำนานมานิดนึงว่า
ครับ
มันเป็นไม้มงคล
อืม
นะคะไม้มงคลแล้วก็ เจ้าตัวใหญ่เนี่ยอยู่ที่จอมทองเชียงใหม่
ครับ
อยู่บนดอยที่สูงนะคะส่วนตัวเล็กๆเนี่ยก็จะมี อยู่ในพื้นที่ต่ำลงมาหน่อยนึง
อืม
ซึ่งถ้าตัวใหญ่ อยู่ที่สูงมันก็จะเหมือน อะไรอะสมบูรณ์
ครับ
ดอกสมบูรณ์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่มันก็จะอยู่ในที่ต่ำหน่อยมันก็จะแบบไม่ค่อยโตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไงคะ
ครับ
ก็เลย มีคนบอก ขอซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยชอบ อ๋อขอให้คนอื่นได้เห็นก่อน
อืมครับ
นะคะ ซึ่งบางทีเราจะไปซื้อมา แล้วก็มาทำขายก็ได้ ก็สามารถสร้างรายได้นะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นไรเราก็เอาไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนละกัน
เก็บไว้ก่อนยังไม่ขาย
มีคุณค่าทางจิตใจ มีมูลค่าด้วยนะฮะ อายุนับ 10 ปี เฉพาะเก็บไว้กับซิลิก้าเจลนี่ก็ 4 ปีแล้ว อันนี้ผ่านมาประมาณ
ใช่
10 ปีแล้วนะฮะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน สนใจแล้วแหละ อยากจะทำทั้งดอกไม้สดอบแห้ง แล้วก็รวมไปถึงดอกไม้ที่เรียกว่ามีมูลค่านะฮะในบ้านเราก็ดีมีหลากหลายชนิด เมื่อกี้ที่เราคุยค้างกันไว้ก็คือทำได้แทบจะทุกชนิดทุกประเภทยกเว้นมะลิเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาอาจารย์นำดอกอะไรมาทำบ้างครับสำหรับดอกไม้สดอบแห้งนี่ฮะ
ก็เอามาสร้างเงินเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยก็เป็นดอกไม้พื้นบ้าน
ครับ ครับ
ดอกไม้พื้นบ้านก็ยกตัวอย่าง
ฮะ
เห็นไหมฮะจะมีดอกไม้หลากหลายเนี่ยซึ่งมันเป็นดอกไม้พื้นบ้านจริงๆ
ครับ
เคยเห็นตัวนี้ไหม
มีแซมๆกันอยู่หลายๆชนิด เคยเห็นแต่ไม่รู้จักฮะ อันนี้อะไรฮะอาจารย์
กระทกลก
กระทกรก
เคยได้ยินชื่อไหม
เคยผ่านๆ <laughs> ครับ
<laughs> มันจะเหมือนหญ้าที่มันมีลูกเล็กๆที่กินได้
ฮะ ครับ
แต่ว่ามันเขาส่วนมากเขาจะถกทิ้งไป
อืม
นะเราก็เอามาสร้างเงิน
อันนี้กระทกรก
ค่ะ
ครับ
นะ
อันนี้กุหลาบสีแดง
แล้วก็ ค่ะอันนี้ไฮเดรนเยีย
ฮะ อ๋อ
นะอันนี้กล้วยไม
กล้วยไม้
้ อันนี้พุทธสามสีพุทธน้ำบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พุทธสาม ครับ ครับ
แล้วก็จะมีหางนกยูงซึ่งมันอยู่ข้างทางเราก็สามารถเอามาทำเงิน
อืม ครับ ครับ
ขายได้ดีด้วย
ครับ
ต่างชาติเขาจะไม่ค่อยได้เห็น ถึงเห็นเขาก็เอ้ย สวยนะได้แต่ถ่ายรูปไปแต่ถ้าพอเรามาอย่างนี้ปุ๊บเราสามารถขายได้
อืม ครับ อืมอันนี้ก็นำดอกไม้นะฮะที่เรียกว่าเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าเราจะเป็นวิธีการในการที่จะเก็บรักษาแล้วก็คงสภาพความสวยงามของเขาเนี่ยให้อยู่หลายๆปีนะฮะ5ปี10ปีก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่านะฮะให้ความสวยงามด้วยให้เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อว่าเกิดความประทับใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นทำดอกไม้สดอบแห้งไม่แน่ใจว่าจำเป็นไหมฮะที่จะต้องมีความรู้เรื่องของพันธุ์ดอกไม้เรื่องของดอกไม้ชนิดต่างๆฮะอาจารย์มีคำแนะนำยังไงไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นเลย
ครับ
ดูตัวอย่าง
ครับ
ตัวพี่เองนะคะ ไม่ชอบเลยค่ะดอกไม้
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็แพ้กลิ่นกุหลาบแพ้
เกสร
ใช่ค่ะแพ้มาตั้งแต่ เด็กๆมา แต่พอได้ เจองานตัวนี้ปุ๊บ จากแพ้ นะคะจากไม่ชอบ แต่เราต้องทำ
อืม
เพราะไม่มีจะกิน
ครับ
แล้วเราก็ต้องเลี้ยงลูกด้วย
ครับ
นะคะพอ เพื่อนบอกว่า พี่แมวอดทนอีกนิดนึงนะ
<chuckles>
เราก็จะไม่มีกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อดทนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะเราก็อดทนพออดทนคำว่าอดทนมาก่อน รายได้มันก็ตามมา
อืม
พออดทนปุ๊บ ทำให้เราจาก เราเป็นคนที่ไม่นิ่งนะ
ครับ
พี่จะเป็นคนที่ว่าชอบทำอะไรเร็วๆ พอทำอะไรเร็วๆปุ๊บงานฝีมือเนี่ยมันไม่ได้ ใหม่ๆนี่จะตายเลย
อืม
จะตายเลยนะเพราะว่าทำงานตัวนี้ปุ๊บพอเจอมันนิดนึงปุ๊บมันก็หัก
ครับ
พอหักปุ๊บอุ้ยตายแล้วไอ้นี่ดอก3 บาทอุ้ยอันนี้ดอก5 บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละส่วนแต่ละชิ้นก็คือมีมูลค่าหมดเลย
มันหายไปแล้ว ใช่
ครับต้องทำแบบเบามือด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ต้องแบบว่ามีความละเอียดอ่อนใจเย็นมีสมาธิ
ค่ะ
ประณีตอันนี้ต้องแบบมาหมดเลย
หมดเลยทุกอย่างเลย
แต่ไม่ใช่ตัวอาจารย์ <chuckles> นะฮะก็จุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นก็คือจะสะท้อนให้เห็นว่าใครหลายๆคนที่
<laughs>
กำลังมองหา แนวทางหรือว่าวิธีการในการที่จะสร้างรายได้ดอกไม้สดอบแห้งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจนะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะฮะทีนี้ถามนิดนึงว่าอาจารย์เนี่ยเปิดสอนหรือว่ารับทำขายส่งขายปลีกยังไงบ้างครับสำหรับดอกไม้สดอบแห้งนี่ฮะ
เปิดสอน มาตั้งแต่ปี 44 แล้วค่ะ
ปี44
นะคะสอนให้กับบริษัทมติชนบ้านและสวนนะคะเป็นวิทยากรแล้วก็กระทรวง
อืม
ต่างๆ
ครับ
นะคะแต่ก็ สอนนี่เราไม่ได้ว่าสอนแล้ว เก็บ อะไรมากมาย เราสอนให้หมดเลยนะ
อ๋อ
สอนให้หมดทุกขั้นตอน
ครับ
นะคะ สอนจนกระทั่งว่า เจียแก้วยังไง เจียฝายังไง อุปกรณ์ต่างๆ นี่ซื้อได้ที่ไหน
อืม
สอนจนกระทั่งคุณสามารถส่งออกได้
อืม
ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ ที่แข็งแรง
ครับ
คุณสามารถส่งออกได้
ครับ
ก็สอนให้หลายบริษัทแล้วค่ะ ที่เขาส่งออกอยู่
ครับยินดีที่จะให้วิชาไม่หวงวิชาไม่หมกเม็ดนะฮะยินดีถ่ายทอดวิชาความรู้นะฮะให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาเล่าเรียนไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ถูกรับเชิญไปสอนก็ตามหรือว่าอาจจะเข้ามาเรียนโดยตรงกับตัวอาจารย์เองก็ยินดีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับนอกเหนือจากสอนเปิดสอนแล้วนะฮะขายส่งขายปลีกตอนนี้นำไปขายวางจำหน่ายที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ไม่มีที่วางจำหน่ายเพราะทำไม่ทัน
อ๋อเหรอฮะแล้วหมายถึงว่าขายยังไงครับอาจารย์
ค่ะ ก็ขายก็ตั้งแต่หมายถึง ถ้ามีลูกค้าโทรเข้ามา
ครับ
สนใจว่าอยากซื้องานตัวนี้ตัวนี้ ถ้าเรามีคุณเข้ามาดูได้เลยนะ คุณพอใจคุณก็ซื้อไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าให้ออเดอร์เลยตอนนี้เรา รับไม่ไหว
<laughs> ทำไม่ทันใช่ไหมฮะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รับออเดอร์ที่ ฟาร์มกล้วยไม้เขาไว้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีการการันตีถึงคุณภาพแล้วก็ฝีมือนะฮะที่สั่งสมประสบการณ์มานะฮะร่วมๆ20 ปีอันนี้ต้องชื่นชมในความทุ่มเทนะฮะแล้วก็ความพยายามในการหมั่นฝึกฝนสำหรับตัวอาจารย์แมวด้วยนะฮะแล้วก็คนใกล้ชิดในครอบครัวด้วย
ค่ะ
ถามถึงชื่อร้านนิดนึงอาจารย์นะฮะ Treasures ซึ่งมีความหมายดีมากๆทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับอาจารย์ครับ
ก็เพื่อนค่ะ เพื่อนเป็นคนตั้ง
ฮะ
แล้วก็คิดดูซิ เอ๊ะ จริงๆเนี่ย มันก็คือขุมสมบัติของเราดีๆนี่เองถูกไหมคะ
ครับ ครับ
Treasure นี่ก็แปลว่า
สมบัติ
ใช่ไหม
ขุมทรัพย์ทรัพย์สมบัติ
นี่ไง อันนี้คุณมีงานตัวนี้ติดอยู่ที่ตัวเอง
อืม
คุณไปอยู่ที่ไหน คุณสามารถ
ครับ
ทำออกมาเป็นเงิน ตอนนี้เงินมันลอยอยู่เต็มไปหมดแล้วค่ะ
อืม
แต่เราไม่สามารถจับมันออกมาได้แค่นั้นเอง
<laughs> ฮะ